นายแสงประกอบอาชีพขายรถยนต์ใช้แล้วก็คือขายรถยนต์มือสอง ให้เช่าอาคารโดยเช่าอาคารของนายแวกประกอบกิจการ
ในเวก
ในเวก เป็นหนี้ค่าเช่านายเวกอยู่ 80,000 อ๋อไปเช่าที่ขายรถยนต์มือสองเป็นหนี้อยู่ 80,000 ต่อมานายแสงได้ชักชวนนายชมมาร่วมหุ้นกับตน เห็นปะแปลว่านายแสงมีหนี้อยู่แล้วนะ 80,000 นะและไปชวนนายชมมาเข้าหุ้นกับตน โดยตั้งเป็นห้างหุ้นสามัญไม่จดทะเบียน นายเวททราบว่านายชมเป็นหุ้นส่วนกับนายแสง จึงเรียกร้องให้นายชมชำระหนี้ค่าเช่า 80,000 ที่นายแสงค้างชำระหนี้โดยนายเวทกล่าวอ้างว่าเป็นหนี้ที่เกิดจากธรรมดาการค้าขายของห้างบุคคลที่เข้ามาเป็นหุ้นส่วน
บุคคลที่ขอเข้ามาเป็นหุ้นส่วนใหม่ต้องรับผิดด้วยหมายถึงว่าก็คือในชมที่เข้ามาเป็นหุ้นส่วนใหม่เนี่ยก็ต้องรับผิดในหนี้ที่นายแสงได้เคยทำไปแล้วด้วย 80,000 เป็นหนี้ค่าเช่านะคะ
ครับ
ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1052 ดังนี้ก็ให้ทุกคนเนี่ย วินิจฉัยว่านายชมต้องร่วมรับผิดตามข้ออ้างของนายเวกหรือไม่เพราะเหตุใด
คือโจทย์นี้มันจะพลิกจากเมื่อกี้นะเมื่อกี้นี้ตามมาตราที่เราว่าเนี่ยมันคือบอกว่าเป็นหนี้ที่เกิดก่อนคุณเข้าแต่อันนี้คุณลองคิดดูให้ดีนะเงื่อนไขตรงนี้เราวิเคราะห์ผิดพลาด ถือว่าวิเคราะห์มาตราผิดเลยนะคือไอ้หนี้เนี่ยมันเป็นหนี้ส่วนตัวป่ะ
คือเขาลวงมา <laughs> เขาลวงตรงนี้ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 1052 เนี่ยเขาลวงเรามานะคะคือเราต้องมาวิเคราะห์ก่อนว่าหนี้ที่มันเกิดก่อนเข้าเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยจะได้บอกไปแล้วว่า มันเคยเป็นห้างมาก่อนแล้วคุณเนี่ยมาเข้าภายหลังเป็นหุ้นส่วน
ครับ
แต่เคสเนี้ยคำถามคือในแสงเนี่ยประกอบอาชีพขายรถยนต์อยู่แล้วเนี่ยเป็นห้างหรือเปล่า
คนเดียว
เขาทำแค่คนเดียวดังนั้นไม่ใช่ห้างมันเป็นหนี้ส่วนตัวของนายแสงอยู่แล้ว ห้างเพิ่งจะมาเริ่มต้นตอนที่นายแสงเนี่ยมาชวนนายชมเข้ามาดังนั้นหนี้
ครับ
80,000 ถือว่าเป็นหนี้ส่วนตัวค่ะ
นายชมเขาไม่ต้องรับผิดชอบด้วยเพราะว่า
ตามข้ออ้างของนายแสง
อันนี้หลอกมาโจทย์หลอกมานะไปอ้าง 1052นะสมมุติว่าเป็นหนี้ที่เกิดมาก่อนแล้วคุณเข้าไปแต่ไม่ใช่
หลอกมา ใช่หนี้ที่เกิดก่อนและเป็นธรรมดาการค้าขายของห้างนั้นต้องรับผิดอยู่แล้วแต่นั่นหมายความว่าคุณดำเนินกิจการมาเป็นห้างมาก่อนแล้วหุ้นส่วนใหม่เนี่ยเข้ามาในห้างนี้ จำตรงนี้ให้ได้เลยนะคะแต่เคสเนี้ยก็คือเขาเป็นบุคคลธรรมดาทำคนเดียวไม่ใช่ห้างดังนั้นในชมเลยไม่ต้องรับผิดด้วย
แต่ถ้าเกิดเปลี่ยนโจทย์นี้ใหม่ล่ะบอกว่าในแสงได้ลงหุ้นกับนายมานพมาก่อนแล้ว แล้วอยู่ๆไปชวนนายชมเข้ามา
<laughs> ไปชวนในชมมา
แบบนี้นี่นายชมต้องรับผิดชอบไหม
ใน รับผิดชอบตามมาตรา 1052 เลยค่ะเพราะว่ามันเป็นห้างมาก่อน
แต่ข้อนี้มันไม่เป็นห้างเพราะมันเป็นนายแสงคนเดียว
ค่ะ
โอเคนี่นะเนี่ยข้อสอบมันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ย แค่แบบนิดๆหน่อยๆมันทำให้เราเป๋ไปคนละทางเลย